เคยมีกฎหมายไทยที่กำหนดบทลงโทษของคนที่เป็นกระสือเอาไว้อยู่ด้วยนะครับทุกคน เมื่อผู้ถูกเข้าสิงเนี่ยหิวกระหายจนไม่สามารถทนได้ ในยามดึกคืนนั้นเนี่ยกระสือก็จะออกหากินด้วยการถอดหัวพร้อมกับพวงเครื่องในลอยตามลมไปหากินโดยจะทิ้งร่างกายที่เหลือเอาไว้ที่บ้านนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการประจำทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะครับกับรายการหลอนดูดินั่นเองครับผมสำหรับหลอนดูดิในสัปดาห์นี้นะทุกคนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักคุ้นเคยกับกระสือเป็นอย่างดีนะครับแต่มีใครรู้ไหมครับว่ากระสือมันมาจากไหนมันเกิดมาได้ยังไงแล้วเรื่องราวความเป็นมาของกระสือมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าเคยมีการพูดถึงกระสือเอาไว้อยู่ในกฎหมายของไทยด้วยนะครับเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของช่องดูดิอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนั่นเองครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับทุกคน สำหรับกระสือเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในผีไทยที่คนไทยเนี่ยพูดถึงกันบ่อยมากๆแล้วก็ยังถูกนำไปใช้ในภาพยนตร์หลายเรื่องเลยนะครับสำหรับคนไทยในโบราณเนี่ยผีกระสือนั้นถูกเรียกว่าผีลากไส้ครับแล้วจึงถูกเปลี่ยนเป็นผีกระสือในภายหลังนะทุกคนโดยเชื่อกันว่ากระสือเนี่ยเป็นผีชนิดหนึ่งที่เข้าสิงผู้หญิงแต่ถ้าหากว่าเข้าสิงผู้ชายเนี่ยจะถูกเรียกว่ากระหังครับผมซึ่งก็มักจะเป็นหญิงชารานะครับเมื่อผู้ถูกเข้าสิงเนี่ยหิวกระหายจนไม่สามารถทนได้ในยามดึกคืนนั้นเนี่ยกระสือก็จะออกหากินด้วยการถอดหัวพร้อมกับพวงเครื่องในตับไตไส้พุงลอยตามลมไปหากินครับทุกคนโดยจะทิ้งร่างกายที่เหลือเอาไว้ที่บ้านนะครับแต่ในนิยามของท่านเสถียรโกเศศนักปราชญ์และนักการศึกษาคนสำคัญของไทยเนี่ยเชื่อว่าผีกระสือนั้นเป็นเพียงผู้หญิงแก่ที่มีหัวกับไส้ที่สามารถเรืองแสงได้เท่านั้นนะทุกคนโดยจะไม่มีอวัยวะอื่นๆติดตามมาด้วยนั่นเองครับแต่ว่ากระสือที่มีหัวกับไส้แล้วก็มีอวัยวะอื่นๆติดมาด้วยเนี่ยถูกแต่งเติมขึ้นมาภายหลังนะครับจากจินตนาการของนักวาดภาพที่ชื่อว่าทวีวิษณุกรที่เขาได้วาดเอาไว้ในใบปิดภาพยนตร์เรื่องกระสือสาวเมื่อปีพ.ศ. 2516 ครับทำให้ในปัจจุบันนี้เนี่ยคนไทยจำภาพกระสือที่มีทั้งปอดหัวใจตับม้ามและเครื่องในทุกๆส่วนเนี่ยติดออกมากับหัวกระสือด้วยนั่นเองครับผมโดยลักษณะของกระสือเวลาที่มันออกหากินเนี่ยนะครับเราจะมองเห็นเป็นดวงไฟขนาดใหญ่สีแดงหรือสีเขียวเรืองวาวนะทุกคนซึ่งเชื่อกันว่าดวงไฟนั้นแหละครับคือวิญญาณของผีกระสือที่สิงอยู่ในร่างของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายนั่นเองครับผมโดยกระสือเนี่ยมักจะออกหากินตั้งแต่ช่วงเวลาหัวค่ำแล้วก็จะพบบ่อยในช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มไปจนถึงใกล้รุ่งสางนะทุกคนและเมื่อกระสืออิ่มหนำสำราญแล้วเนี่ยผีกระสือก็จะกลับมายังร่างของตนแล้วก็ใช้ชีวิตในตอนกลางวันเหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทุกประการเลยครับผมแต่ทว่าก็ยังคงมีการแสดงอาการที่ผิดปกติให้เห็นอยู่บ้างนะทุกคนตัวอย่างเช่น คนที่เป็นกระสือเนี่ยมักจะไม่ชอบสบตาคนอื่นชอบสันโดษชอบเก็บตัวบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ชอบแสงสว่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นเองครับมีใครรู้จักคนที่แสดงอาการเหล่านี้อยู่หรือเปล่าครับถ้าใครรู้จักคนที่แสดงอาการเหล่านี้อยู่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นกระสือเสมอไปนะทุกคนซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับคนไทยหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่ากระสือนั้นไม่ใช่ผีไทยแท้ๆนะครับผมแต่เชื่อกันว่ากระสือเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเขมรครับโดยจะถูกเรียกว่าเอิบซึ่งเกิดมาจากผู้ที่ทำการเล่นไสยศาสตร์แล้วก็ทำผิดข้อห้ามจนกลายเป็นกระสือซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกคนผีกระสือนั้นปรากฏตัวอยู่ในความเชื่อของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แทบทุกประเทศรอบๆประเทศไทยเราเลยนะครับตัวอย่างเช่นประเทศลาวเนี่ยจะเรียกผีกระสือว่ากระสือเหมือนกับคนไทยเลยนะครับส่วนชาวเวียดนามเนี่ยจะเรียกว่ามาลายในแถบประเทศมาเลเซียเนี่ยจะเรียกว่าฮันตูปินังกะลันซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้นนะครับก็เป็นชื่อที่เรียกสิ่งเดียวกันนั่นก็คือผีผู้หญิงที่สามารถถอดหัวแล้วก็อวัยวะภายในที่ติดกับส่วนหัวออกไปจากตัวได้เพื่อออกไปหากินในยามค่ำคืนและก็สามารถเปล่งแสงระยิบระยับออกมาจากเครื่องในต่างๆเสมือนแสงของหิ่งห้อยแล้วก็สามารถเคลื่อนไหวด้วยการลอยเหนือพื้นดินได้นั่นเองครับผมแม้กระทั่งในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปีศาจที่สามารถถอดหัวออกไปหากินในเวลากลางคืนได้เช่นเดียวกันนะทุกคนที่ว่ากันว่าหากมันไม่สามารถกลับเข้าร่างได้ทันในตอนรุ่งเช้ามันก็จะเสียชีวิตนั่นเองครับผมโดยสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นกระสือได้ตามความเชื่อของไทยนั้นเชื่อว่าสามารถเกิดขึ้นได้จาก2สาเหตุดังต่อไปนี้ครับสาเหตุที่1นะครับก็เกิดขึ้นจากน้ำลายของผีกระสือนั่นเองครับผมซึ่งว่ากันว่าเมื่อผีกระสือเนี่ยรู้ตัวว่าตนเองจะต้องตายนะครับก็จะไม่ยอมตายอย่างสงบครับทุกคนแต่ว่าจะพยายามหาทางสร้างทายาทกระสือต่อด้วยการคายน้ำลายให้ลูกหลานคนใดคนหนึ่งทานเพื่อที่จะให้กลายเป็นกระสือสืบทอดต่อไปนั่นเองครับผมโดยในบางความเชื่อเนี่ยนะครับก็จะเชื่อว่าเมื่อใครได้รับน้ำลายจากผีกระสือแล้วก็จะกลายเป็นทายาทของกระสือในทันทีนะครับแต่ทว่าก็ยังมีบางความเชื่อครับผมที่บอกว่ากว่าจะเป็นกระสือได้นั้นจะต้องได้รับน้ำลายไปเรื่อยๆจนกระทั่งสะสมในร่างกายถึงปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยถึงจะกลายสภาพเป็นผีกระสือได้นะครับซึ่งพฤติกรรมในการแสวงหาทายาทนั้นก็เป็นนกลไกตามธรรมชาติของผีกระสือซึ่งถ้าหากกระสือตนใดพยายามฝืนเนี่ยก็จะต้องเกิดความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสครับผมแต่ถ้าหากว่าทำตามเนี่ยก็จะได้ตายจากไปอย่างสงบนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุการเป็นกระสือแบบที่2นั้นนะครับเชื่อกันว่าเกิดจากการถูกภูตเข้าสิงนั่นเองครับผมโดยความเชื่อดังกล่าวนี้นะครับมาจากความเชื่อที่ว่าผีกระสือนั้นคือภูตประเภทหนึ่งครับทุกคนที่เกิดขึ้นมาจากวิญญาณของมนุษย์โดยเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยชอบหลอกลวงต้มตุ๋นคนอื่นเมื่อตายลงไปเนี่ยก็กลายเป็นเปรตจะต้องทุกข์ทรมานจากความหิวโหยชอบกินของบูดของเน่าเสียเนื่องมาจากวิบากกรรมที่ชอบทำเรื่องสกปรกที่เต็มไปด้วยความโลภอยากได้ทรัพย์สินของคนอื่นและเมื่อพ้นสภาพจากการเป็นเปรตเนี่ยหากยังไม่หมดกรรมนะครับก็จะกลายมาเป็นภูตหิวโหยนั่นเองครับผมแต่ถ้าว่าจะกินได้เฉพาะของสกปรกของคาวของเน่าเหม็นเท่านั้นนะครับ ซึ่งภูตเหล่านี้ก็จะพยายามเข้าสิงคนที่มีวิบากกรรมเหมือนกับตนเองในสมัยที่เป็นมนุษย์จนกระทั่งกลายเป็นกระสือไปนั่นเองครับทุกคนซึ่งก็จะมีลักษณะเหมือนกับกาฝากหรือปรสิตนะครับที่เมื่อใครถูกสิงสู่เป็นเวลานานเนี่ยภูตนั้นก็จะยึดร่างได้สมบูรณ์แล้วก็ถอดหัวของร่างที่สิงสู่ออกไปหากินของเน่าเหม็นในเวลากลางคืนนั่นเองครับผมซึ่งดวงไฟที่เราเห็นเป็นแสงสว่างเรืองๆนั้นนะครับแสงนั้นเองแหละครับคือดวงจิตของมนุษย์ที่มีวิบากกรรมอยู่นั่นเองครับทุกคนโดยในขณะที่ภูตกระสือออกหากินนะครับภูตมันจะอำพรางร่างกายไว้ครับทุกคนทำให้คนเนี่ยเห็นเพียงแค่แสงลอยไปลอยมาเท่านั้นนะครับแต่จะไม่สามารถมองเห็นตัวภูตเวลาที่มันไปพบเจอของสดของคาวเน่าเหม็นเนี่ยมันก็จะจำแลงร่างกายออกมาเป็นภูตที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่จะเป็นมนุษย์ที่ผอมดำดูน่าเกลียดน่ากลัวไม่สวมใส่เสื้อผ้าแล้วก็เริ่มสวาปามของบูดของเน่าเข้าไปนั่นเองครับทุกคนซึ่งกระสือที่เกิดขึ้นจากภูตนั้นนะครับก็จะมีความแตกต่างจากกระสือทั่วไปนั่นเองครับผมนอกจากนี้นะครับในประวัติศาสตร์คนไทยเนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระสือบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าในอดีตนั้นเนี่ยเคยมีกฎหมายไทยที่กำหนดบทลงโทษของคนที่เป็นกระสือเอาไว้อยู่ด้วยนะครับทุกคนโดยระบุเอาไว้ในกฎหมายตราสามดวงซึ่งเป็นประมวลกฎหมายที่ใช้ปกครองคนไทยในสมัยรัชกาลที่1นะครับเนื่องจากว่าคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยเชื่อว่าผีกระสือนั้นมีอำนาจที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากจนจะต้องระบุเอาไว้ในกฎหมายตราสามดวงโดยมีการระบุโทษของการใช้อำนาจคุณไสยในทางมิชอบเกี่ยวกับการเป็นกระสือหรือว่าใช้ให้กระสือเนี่ยไปทำร้ายผู้อื่นนะครับซึ่งถ้าหากจับได้เนี่ยก็จะทำการประหารแล้วก็ยึดทรัพย์เข้าหลวงโดยทันทีนะครับทุกคนซึ่งกฎหมายดังกล่าวนี้นะครับถูกระบุเอาไว้ในมาตรา 137 เกี่ยวกับการควบคุมผู้ที่เป็นหมอยาหมอว่านหรือหมอผีที่เรียกว่าจักระซึ่งมันก็คือผีป่าที่หมอผีชาวป่าเนี่ยเลี้ยงไว้เพื่อทำร้ายศัตรูเนื่องจากมีความเชื่อว่าเป็นผีที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บและสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านก่อให้เกิดความเกลียดชังหรือใส่ความกันได้ด้วยนั่นเองครับผมซึ่งถ้าหากถามว่าผีกระสือเนี่ยสามารถทำร้ายมนุษย์ได้หรือเปล่าตามความเชื่อแต่โบราณเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่าผีกระสือนั้นจะไม่ทำร้ายมนุษย์ก่อนนะครับผมเวลาที่มันออกหากินแล้วบังเอิญไปพบกับมนุษย์เนี่ยมันก็จะพยายามหลบหนีไปนะครับแต่ถ้าหากว่ามนุษย์คนนั้นเนี่ยเป็นศัตรูคู่อริกับผีกระสืออยู่ก่อนแล้วมันก็จะมีความอาฆาตพยาบาทต่อคนคนนั้นอยู่ครับทำให้ในบางครั้งเนี่ยผีกระสืออาจจะทำร้ายคนที่ตนเกลียดชังจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับการระบุว่าใครคือผีกระสือนั้นสามารถทำได้อยู่หลายวิธีนะครับทุกคนตัวอย่างเช่นนำผ้าเช็ดปากที่ผีกระสือมาเช็ดปากเอาไว้เนี่ยไปต้มครับพอต้มแล้วนะครับก็จะทำให้ผีกระสือนั้นเกิดความรู้สึกปวดแสบปวดร้อนแล้วก็แสดงตัวออกมาเพื่อร้องขอไม่ให้ทำการต้มผ้าเหล่านั้นต่อครับผมหรือว่าจะนำผ้าเช็ดปากของกระสือเนี่ยไปฟาดกับราวบันไดก็ได้นะครับซึ่งถ้าหากทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ผีกระสือนั้นปากบวมครับทุกคนเหมือนกับว่าถูกใครเนี่ยใช้ไม้ตีปากเลยนะครับแต่ถ้าว่าการขับไล่ผีกระสือให้ออกจากร่างของคนที่ถูกสิงสู่นั้นจะไม่สามารถทำได้เหมือนผีทั่วไปนะครับทุกคนเพราะว่าผีกระสือเนี่ยเป็นปีศาจชนิดพิเศษใส่ไข่ครับผมเฮ้ยไม่ใช่ เหตุผลที่ไม่สามารถขับไล่กระสือออกจากร่างกายของผู้ที่ถูกสิงสู่ได้นั้นก็เนื่องมาจากว่าร่างกายของผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงจนสามารถถอดหัวถอดไส้ที่ทำให้ร่างกายนั้นเสียหายอย่างหนักหรืออาจจะกล่าวได้ว่าร่างกายนั้นได้ตายไปแล้วก็ได้นะทุกคนแต่เหตุผลที่ทำให้ร่างกายนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยก็มาจากอำนาจลึกลับของกระสือนั่นเองครับผมดังนั้นการพยายามขับไล่ผีกระสือให้ออกจากร่างก็เปรียบเสมือนการพยายามฆ่าเจ้าของร่างเลยนั่นเองครับทุกคน เอาละครับมาพูดถึงมุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เคยได้ให้คำอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์พบเห็นกระสือเอาไว้หลายอย่างนะครับตัวอย่างเช่นระบุว่ากระสือเนี่ยเกิดจากแก๊สมีเทนครับผมซึ่งเกิดจากการสะสมของซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยอยู่ในนาข้าวหรือในทุ่งโล่งจนเกิดการลุกไหม้ในเวลากลางคืนแล้วก็กลายเป็นลูกไฟทรงกลมจนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในความมืดซึ่งการลุกไหม้ตรงนี้แหละครับอาจจะทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็นกระสือได้นั่นเองครับผมแต่ถ้าว่าในทฤษฎีของก๊าซมีเทนนั้นนะครับก๊าซมีเทนมันจะลุกไหม้เฉพาะบนพื้นผิวเท่านั้นนะครับผมดังนั้นทฤษฎีนี้เนี่ยจึงไม่สามารถที่จะอธิบายการพบเห็นผีกระสือที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าได้นะครับแต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งครับทุกคนนั่นก็คือทฤษฎีภาพหลอกตานั่นเองครับผมซึ่งภาพหลอกตาที่ว่านั้นนะครับก็เกิดขึ้นจากการตกกระทบของแสงจากที่อื่นหรือว่าเป็นแสงจากเครื่องบินหลอกตาให้ผู้พบเห็นเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็นกระสือได้นั่นเองครับนอกจากนี้ก็ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งครับที่ระบุว่ากระสือนั้นคือของปลอมครับผมทฤษฎีนี้เกิดขึ้นเนื่องมาจากว่าหลายๆ ครั้งที่การปรากฏตัวของผีกระสือเนี่ยเกิดขึ้นจากการกลั่นแกล้งของมนุษย์ที่ทำขึ้นเพื่อแกล้งหลอกผู้อื่นนั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆเนี่ยคิดว่ากระสือเกิดมาจากอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของผีกระสือที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับมันก็เป็นเพียงอีกความเชื่อหนึ่งอีกตำนานหนึ่งที่ผมไปรวบรวมมาให้ทุกคนฟังนะครับซึ่งก็จะมีอีกหลายๆแบบนะครับที่อาจจะเล่าไม่เหมือนกันกับที่ผมเล่าเนาะถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าหากทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย